ตอนสายๆขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพขับรถมารับใบโบกใบบัวไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใสขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยคู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆ ตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโป๊กแป๊ก และกรุ๋งกลิ่งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคนหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มนู้นปุ่มนี้ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่า ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือเพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลาเลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชาย และควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆ ต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้น ลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระอะ อ่านว่า อะ ไม้หันอากาศ เรียกว่า ไม้หันอากาศ อ่านแจกลูก กออะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ ขออะขะ ชออะฉะ ผออะผะ สออะสะ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ สระอะ มีตัวสะกดเปลี่ยนรูป จากสระอะ เป็นไม้หันอากาศ ก กะ กัง กัน กัก กัด กับ จอ จะ จัง จัน จัก จัด จับ ตอ ตะ ตัง ตัน ตัก ตัด ตับ ปอ ปะ ปัง ปัน ปัก ปัด ปับ ขอ ขะ ขัง ขัน ขัก ขัด ขับ ชอ ฉะ ฉัง ฉัน ฉัก ฉัด ฉับ ผอ ผะ ผัง ผัน ผัก ผัด ผับ สอ สะ สัง สัน สัก สัด สับ คอ คะ คัง คัน คะ คัด คับ ชอ ชะ ชัง ชัน ชัก ชัด ชับ นอ นะ นัง นัน นัก นัด นัก มอ มะ มัง มัน มัก มัด มับ อ่านสะกดคำ คำว่าวัน พยัญชนะวอแหวน สระอะ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า วอ อะ นอ อ่านว่า วัน คำว่าทั้ง พยัญชนะทอทหาร สระอะ ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ทอ อะ งอ ทัง ไม้โท อ่านว่า ทั้ง คำว่า หวัด พยัญชนะ หอหีบ วอแหวน สระอะ ตัวสะกด ดอเด็ก สะกดว่า หอ วอ อะ ดอ อ่านว่า หวัด คำว่า หยิบ พยัญชนะ หอหีบ ยอยักษ์ สระอิ ตัวสะกด บอใบไม้ สะกดว่า หอ ยอ อิ บอ อ่านว่า หยิบ คำว่า เหมือน พยัญชนะ หอหีบ มอม้า สระเอือ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า หอ มอ เอือ นอ อ่านว่า เหมือน คำว่า หน้า พยัญชนะ หอหีบ นอหนู สระอา วรรณยุกต์ ไม้โท สะกดว่า หอ นอ อา หนา ไม้โท อ่านว่า หน้า คำว่า มัน พยัญชนะ หอหีบ มอม้า สระอะ ตัวสะกด นอหนู วรรณยุกต์ ไม้เอก สะกดว่า หอ มอ อะ นอ หมัน ไม้เอก อ่านว่า มัน อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น หนา หนู หมี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย อ่านและสังเกตคำที่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้า และออกเสียงอะครึ่งเสียง อะไร มะปิ่น มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพรวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำ อ่านและสังเกตคำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้า และออกเสียงอะครึ่งเสียง ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอด